สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ตกแต่งบ้านด้วยงบประมาณ 600,000 บาทนะ ระยะเวลา 3 เดือนก็ได้รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้เลย ตั้งแต่บ้านเปล่า แล้วก็ตกแต่งบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีอีก1ชิ้นฮะ ก็เป็นหลังคาสำหรับไว้จอดรถนะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เหมือนตรงข้ามบ้านเขาเนี่ย ก็คือ ตัวเนี้ยผมได้ทำกับ Home Pro นะเพื่อนๆ ก็คือไม่ได้ทำกับผู้รับเหมาทั่วไปรายนอกแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยราคาครับเพื่อนๆ ผู้รับเหมาทั่วไปเนี่ย เท่าที่ผมถามมาทั้งคนที่รู้จักไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่ได้ด้วยนะเพื่อนๆ อันเนี้ยทำกับ Home Pro ราคาอยู่ที่ 93,000 บาทครับเพื่อนๆ ผ่อน 0% 10 เดือนนะ ก็ราคาเนี้ยรวมส่วนลดทุกอย่างแล้วนะครับ ส่วนลดก็ไม่มีอะไรครับ บัตรสมาชิก Home Pro นะครับเพื่อนๆ <laughs> ใครทำก็ได้นะ แค่นั้นแหละนะครับ ก็ตัวนี้เป็นราง เป็น เขาเรียกว่าเป็นหลังคานะเพื่อนๆ หลังคาซ่อนรางน้ำนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆตรงข้ามบ้านเนี่ยนะ ผมก็เอาแบบเขาเลยนะเพื่อนๆ มันจะได้แบบ รถมาอวยพรโชคดีมีชัย หลังคาก็จะเป็นแบบซ่อนรางน้ำนะครับ ก็คือว่าจะไม่เห็นรางน้ำเหมือนตรงข้ามบ้านเนี่ยนะ ผมก็เอาแบบเขาเลยนะ มันจะได้แบบ ดูกลมกลืนกันนะครับ ไม่อยากได้แบบ ให้มันโดดเด่นไปกว่าใครนะ ผมก็อยากให้มันกลืนให้มันดูสวยงามเป็น ยิ่งบ้านผมอยู่หน้าปากซอยนะเพื่อนๆ อยู่หัวมุม โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูงานแล้วกันนะ เดี๋ยวผมออกไปดูด้านนอกให้นะเพื่อนๆ ก็สีนี้เราก็เลือกได้หมดนะครับ ว่าเราจะเอาสีอะไรนะ ผมก็เลือกเป็นสีขาวแล้วกันเพื่อนๆ ซึ่งก็เลือกไม่ผิดนะ เพราะมันก็จะมีแบบบางบ้านเขาใช้แบบสีดำก็มีนะเพื่อนๆ เสาสีดำ อะไรอย่างเงี้ย ท่อสีขาวอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมชอบให้มันกลืนกันไปหมดนะครับ ก็คือท่อก็สีขาว เสาก็สีขาว เพราะตัวบ้านมันสีขาวนะเพื่อนๆ ก็เลยเลือกสีขาวง่ายสุดนะครับ แล้วก็ เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะ ใครจะแบบอยากได้กันเปื้อนสีเทาแบบนั้นก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ก็ เป็นงานซ่อนรางน้ำนะเพื่อน เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆแล้วกัน ประมาณนี้ครับ ก็อุปกรณ์เป็น ท่ออะไรพวกนี้ก็เป็นของ SCG หมดนะ เป็นหลังคาไวนิลนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เป็นเมทัลชีตนะตัวนี้ ก็คือข้อดีของไวนิลเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ฝนตกเพื่อนๆ ฝนตกหนักมาก แล้วก็ ไวนิลเนี่ย ถ้าเป็นเมทัลชีตมันจะดังมากเพื่อนๆ ยิ่งห้องนอนผมจะอยู่บนหลังคานี้ด้วยนะ ห้องนอนผมจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูห้องนอน ห้องนอนผมจะอยู่ตรงนะตรงประตูตรงนั้นนะเพื่อนๆถ้าฝนตกหนักนะแล้วเป็นเมทัลชีตนะโหดังมากนะดังแบบเกรงใจข้างบ้านเลยนะ แต่ก็มีบางบ้านที่ใส่เมทัลชีตนะแต่ก็โชคดีที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านผมเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะดังนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยอยู่แบบเมทัลชีตมาแล้วเพื่อนๆเมทัลชีตข้อดีก็คือมันทนฮะแต่มันจะเสียงดังตอนฝนตกนะ พอผมให้ดูงานแล้วกันนะเพื่อนๆงานก็ตามเนี่ยนะ ถามว่าดีไหมก็ มันเป็นงานทานะเพื่อนๆไม่ใช่งานพ่นนะ ใครที่จะทำเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเคลียร์กับเขาเลยนะ ว่าทาหรือพ่นนะถ้าทาเนี่ยมันก็จะมี รอยแปรงรอยคลื่นแบบเนี้ยนะเพื่อนๆเล็บดำนะโทษทีนะ รอยแปรงรอยคลื่นแบบนี้นะครับ นี่ไปโดน สีที่ไหนมาวะ รอยแปรงรอยคลื่นรอยหยดอย่างเงี้ยมันก็จะ เป็นอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆมันก็ถ้าเป็นงานทาเนี่ยมันก็จะ แมงอะไรนะ แมงมุมโอ้โห ก็จะเป็นแบบ มีรอยแปรงนิดนึงนะเพื่อนๆส่วนใหญ่งานก็จะเป็นงานทานะอย่างถ้าเป็นแบบรั้วบ้านผมก็เป็นงานทานะเพื่อนๆก็เห็นรอยแปรงอยู่นะ ก็ประมาณนั้นนะตามแบบ ถ้าใครได้งานพ่นก็น่าจะเนียนกว่านี้นะครับ ก็ใครที่จะทำก็เอาตรงนี้ไปเป็นข้อพิจารณาแล้วกันถ้าใครจะไปทำก็ถามว่าพ่นหรือทานะถ้าเขาบอกว่า ทาก็ถามลองถามเขาดูว่าพ่นได้ไหมนะ เพราะว่าพ่นมันจะเนียบมากนะครับพ่นก็เป็น airbrush นะเพื่อนๆพ่นเลยแล้วก็เร็วด้วยนะครับ แต่เขาจะต้องพ่นแล้วค่อยมาติดตั้งนะตัวนี้ระยะเวลาที่ทับก็7วันนะเพื่อนๆ7วัน นะครับนี่ก็เป็นข้อคิดที่ถ้าผมย้อนเวลาไปได้นะผมก็จะคุยกับเขาเรื่อง การพ่นหรือทานะครับ ที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นซ่อนรางน้ำครับท่อก็เป็นของ SCG นะเพื่อนๆก็ซ่อนรางน้ำมันก็จะไม่เห็นรางน้ำอย่างเงี้ยนะ ด้านล่างนะผมไม่ได้ทำฝ้านะทำฝ้าอีก ค่อนข้างแพงครับเพื่อนๆทำฝ้าเนี่ยประมาณอีก 30,000 นะถ้าจะทำฝ้าปิดนะ แต่อันนี้ก็ เป็นอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ด้านนอกบ้านมันมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับอย่างเรามองไปบ้านคนอื่นนะมันไม่เห็นด้านล่างอยู่แล้วนะครับ เราก็30,000 ก็ เอาไป ใส่เครื่องเสียงรถดีกว่าไม่ใช่นะครับก็เก็บไว้ดีกว่านะ ก็เนี่ยครับงานก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ใส่เสาไป6ตัวครับ มีเสาปูนครับขุดประมาณ เมตรหนึ่งนะเพื่อนๆ ขุดเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณศอกผมอะแต่ศอกผมมัน <laughs> ประมาณแขนผมอะไม่ถึงแขนนะเกือบถึงแขนนะ ประมาณเมตรหนึ่งฮะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ลงนะเพราะว่า ผมไม่อยากให้มัน สัมผัสตัวบ้านนะครับ ไม่อยากให้มันเจาะลงไปนะแล้วก็ หลังคานะครับ ชนกับตัวบ้านนะ ตรงนี้เก็บไวนิลให้ครับ เป็นยางซิลิโคนให้นะเพื่อนๆตรงขอบเนี่ยติดกับตัวบ้าน ไม่รั่วนะครับก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้เก็บนะ มันก็ไม่รั่วเพื่อนๆเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนแล้วกันนะ มันก็จะมีบางส่วนนะเพื่อนๆต้องเลือกวัสดุดีครับมันเป็นไวนิลนะฝาครอบทุกอย่างต้องเป็นไวนิลนะเพื่อนๆอย่าไปเอาแบบเมทัลชีตมาครอบนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนบ้านกันแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับเสาก็ท่อลงตรงนี้เลยแล้วก็ไหลออกนอกบ้านไปนะครับ ก็ไม่รั่วนะแข็งแรงดีนะครับไม่กระพือไม่สั่นไม่ อะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราไปดูบนบ้านแล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูมุมจากห้องนอนแล้วกันนะ ก็ถือว่าโอเคฮะราคา รับได้นะเพื่อนๆราคาก็คือแบบ ถูกกว่าเจ้าอื่นไปตั้งเยอะอะ ประมาณ 30,000 กว่าบาทอะ 3-4 หมื่นนะเพื่อนๆกว่า เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ บน ระเบียงห้องนอนเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ไอ้ตรงนี้ที่ผมอยากจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า มันจะมีฝาครอบแบบนี้ครับเพื่อนๆฝาครอบแบบนี้นะ เนี่ย ฝาครอบตรงนี้ต้องเป็นไวนิลนะเพื่อนๆ ตอนแรกคุยกันไปคุยกันมาได้เป็นเมทัลชีตนะครับฝาครอบ แต่เขาก็หาให้ผมจนได้นะผมว่าโอ้ มันก็ต้องเป็นไวนิลหมดหรือเปล่านะครับ ก็เป็นไวนิลนะเพื่อนๆ เป็นแบบตรงรุ่นนะมันมีอยู่นะครับ เป็นไวนิลแล้วก็มีการเชื่อมติดซิลิโคนให้นะเดี๋ยวผมให้ดูงานชิดผนังบ้านนะเพื่อนๆเนี่ย ตัวเนี่ยต้องชิดผนังบ้านแล้วก็มีการยิง ซิลิโคนนะครับก่อนหน้านี้ ไม่ได้ยิงนะเพื่อนๆ เหมือนช่างเขาลืมหรือว่ามันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จนะครับ ไม่ได้ยิงแต่ฝนตกหนักมากคืนนั้นนะผมคิดว่าเช้ามารั่วแน่นอนนะ ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วส่วนที่อยู่ล่างบ้านที่มันติดกับโรงรถอะไม่รั่วนะ แต่ตอนนี้ก็ยิงให้มันเรียบร้อยนะผมว่าไหนๆก็ทำละให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะตรงนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนยางนะเพื่อนๆยางไม้ยางอะไรนะไม่ใช่สนิมนะเพราะมันเป็น ไวนิลนะเพื่อนๆมันไม่ใช่เมทัลชีตนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะด้านบนก็ดูเรียบร้อยครับรางน้ำก็จะอยู่ตรง มุมที่เพื่อนๆเห็นนะ งานก็ตามเนี้ยนะเพื่อนๆก็ไม่ได้ว่า เนียบเหมือนงานพ่นนะ แล้วก็ มีรอยแปรงมีรอยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น นี่ฮะงานตรงนี้ก็จะเป็น ขอบตรงนี้จะเป็นเมทัลชีทนิดนึงนะเพื่อนๆ เนี่ย มีการยิงซิลิโคนให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะสีก็เลอะๆนิดนึงนะ มันเป็นงานหลังคานะเพื่อนๆก็คงไม่ได้เนียนเท่ากับ งานภายในนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ มองไกลๆก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆมองไกลๆก็ไม่เห็นหรอกนะถ้าผมไม่ได้มายืน ดูตรงนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าเทียบกับราคาที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะหรือใครหาได้ถูกกว่านี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่งานก็แข็งแรงดีครับ ไม่สั่นไม่โยกไม่รั่วแค่นี้ก็น่าจะเป็นหลังคาที่ดีได้นะเพื่อนๆ แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็น่าจะประมาณนี้นะวันนี้ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมดูตัวบ้านคนอื่นตรงขอบนี้เหมือนจะเป็นเมทัลชีทส่วนใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆมันอาจจะไม่มีวัสดุเฉพาะ เท่าไหร่นะตรงขอบมุมเนี่ย ผมดูเนี่ยผมยืนดูบ้านคนอื่นเนี่ย ขอบนี้อาจจะต้องเป็นเมทัลชีท นะครับ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะมีไวนิลก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอยู่เชียงรายนะเพื่อนพวกวัสดุอะไรพวกนี้มันก็จะจำกัดนิดนึงด้วย โอเคฮะแสบตามากเลยนะเพราะว่ามันสีขาวนะเพื่อนๆ โอเคฮะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ